กลับมาแล้วครับสนามบินสุวรรณภูมิผมเปิดทัวร์เปิดตัวด้วยกรุ๊ปทัวร์โซนเกาหลีนะวันนี้ เจอโดยบังเอิญนะฮะตั้งใจจะไป SAT-1 นะครับแต่เราทักทายกันด้วยกรุ๊ปทัวร์โซนเกาหลีก่อนไปติดตามชมกันครับ มากันแล้วอย่างล้นหลามนะครับ กรุ๊ปทัวร์โซนเกาหลีน่าจะเห็นทีนะผมน่าจะเกาหลีนะดูจากภาษาดูจากป้ายของพี่เขาว่า ผมเดานะที่โซนเกาหลีมาหลายคันรถมากครับตอนนี้ถือว่าผู้โดยสารโซนเกาหลีก็เข้าไทยมาจุกเหมือนกันฮะ จริงๆพอเดินเข้ามาในตัวอาคารนะทุกคนชั้น1ประตู3นะครับยังเหลืออีกกรุ๊ปทัวร์หลายๆกรุ๊ปทัวร์นะฮะของโซนเกาหลีนะครับทุกคนที่รออยู่ด้านหน้านะ เมื่อไหร่เราจะได้ไปถึง SAT-1 สักทีไปกันฮะและแล้วเราก็ขึ้นมาที่ชั้น 4 นะครับ International Departure ขาออกข้างหน้าเป็น Row L นะครับเที่ยวบิน จากสายการบินเวียดเจ็ตแอร์นะครับเส้นทางไหนผมลืมดูนะทุกคนแต่ว่าเดินทางออกที่ SAT-1 นะครับ แล้วเห็นบรรยากาศการต่อคิวเพื่อเช็คอินนะผมคิดว่าได้เป็นกรุ๊ปทัวร์โซนจีนหรือโซน เวียดนามอะไรหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าค่อนข้างเยอะฮะ เยอะมากนะน่าจะมาเที่ยวสงกรานต์กันแล้วก็ทยอยกันกลับบ้านนะครับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เราจะไปดู บรรยากาศที่ SAT-1 กันสักทีแล้วฮะแต่ว่าขอเริ่มตรงนี้ก่อนอู้ชิลมากเยอะมากครับทุกคน กลับมาแล้วบรรยากาศที่คุ้นเคยหลังกวนเกษียณสมุทรก่อนที่จะลงไปอาคาร SAT-1 ที่สถานี APM ข้างล่างครับ วันนี้ผู้โดยสารคึกคักใช้ได้ฮะแต่คิดว่าน่าจะอยู่ที่เคาน์เตอร์เช็คอินกันบางส่วนเลยฮะ ไปต่อครับ มาถึงแล้ว APM ทุกคนด้านนู้นเป็น International Arrival จาก SAT-1 นะครับกำลังลงที่ Main Terminal เดี๋ยวเราต้องรอ Security Checkpoint ก่อนฮะค่อยเข้าตามไป มาถึงแล้วทุกคนอาคาร SAT-1 ชั้น 3 นะครับ International Departure นะครับพร้อมกับพี่ช้างเสร็จแล้ว พี่ช้างเสร็จแล้วมีผู้โดยสารมาถ่ายรูปกันประมาณหนึ่งพี่ช้างสวยๆเท่ๆเปิดใช้แล้วนะช้างหิมพานต์นะครับตอนนี้มีการปรับปรุงอะไรเพิ่มนะผมว่าก็ฐานน่าจะเป็นฐานเดิมฐานใหม่หรือ อะไรเพิ่มป่ะต้องดูจากข้างบนนะผมว่าถึงจะเห็นนะเพราะดูจากตรงนี้นี่คืออันนี้อาจจะเปลี่ยนไปนะอันนี้อาจจะเปลี่ยนไปกับฐานข้างล่างอาจจะเปลี่ยนแต่เพราะผมไม่แน่ใจอ่ะ กับมีที่แบบ เขตกั้นแบบนี้นะครับ แต่ผู้โดยสารถ่ายรูปกันฉ่ำจริง แต่สิ่งหนึ่งสิ่งแรกที่เราควรจะทำนะครับเวลามาถึงอาคาร Satellite One นะครับก็คือมาเช็คตารางเที่ยวบินขาออกนะครับว่าตอนนี้มี gate ไหนใช้งานกันบ้างและเที่ยวบินไหนกันบ้างเอ่ยไปดูกันครับตอนนี้นะครับท่านจะเห็นจะมีเที่ยวบินตอนบ่าย 30 นาที Spring Airlines เซี่ยงไฮ้นะครับ 9C8756 ขึ้นที่ gate S119 นะครับ final call อะไรด้วยเราจะไปทันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวลองดูฮะแล้วก็มีอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับทุกคนตอน 4:05 นาทีนะครับ Air Asia X XJ702 เดินทางปลายทางโซลอินชอนนะครับที่ gate S103 คนละฝั่งจริงต้องเลือกแล้วละฮะแต่จริงๆนะทุกคนวงตรงกลางตอน 4:25 นี่น่าจะมีเวลานะครับตอนนี้ก็คือบ่าย 2 กว่าๆนะครับการบินไทยไปสิงคโปร์นะครับต่อด้วย Austrian Airlines นะครับ TG409 ต่อด้วย OS 8611 นะครับ S114A คืออยู่ข้างหลังเราที่เองเลยอันนี้ไปดูทันนะครับต่อด้วย 4:35 Spring Airlines CR นะครับทุกคน ไป CR 9462 6294 S121 ฝั่งทิศตะวันตกครับจริงๆในโซนฝั่งทิศตะวันตกน่าจะเริ่มเห็นเยอะนะครับการบินไทยอีกแล้วนะต่อด้วยมาเลเซียแอร์ไลน์นะครับ TG417 นะครับเดินทางออกที่ gate S118 นะครับโอ้ต่อกันเลยฝั่งทิศตะวันตกครับแล้วเริ่มที่ 5 โมงนะทุกคนพนมเปญนะครับ S127 ของเวียดเจ็ตแอร์นะครับยังเป็นสายการบินหลักๆอยู่นะครับ ฝั่งทิศตะวันตกเหมือนกันนะเลขตั้งแต่114ขึ้นไปนี่ฝั่งทิศตะวันตกหมดเลยนะครับคือด้านนี้นะครับ 5:05 นาทีย่างกุ้งนะครับ TG 303 S116 ก็ฝั่งทิศตะวันตกเหมือนกันนะครับนี่น่าจะใช้เวลารอประมาณหนึ่งนะครับ มีอุ้ยนี่อ่านอะไรอ่ะจางเจียเจี้ยเหรอจางเจียเจี้ยนะครับเวียดเจ็ตแอร์นะครับ S123 ฝั่งทิศตะวันตกเช่นเคยแล้วยาวไปที่ 5:40 ทุกคน Starlux Airlines ไทเป JX 746นะครับ S125 อีกแล้วนะฝั่งทิศตะวันตกนะครับด้านนู้นนะครับอ่ะมีฝั่งทิศตะวันออกบ้างแล้วนะครับทุกคนไทเปจากการบินไทยนะครับต่อด้วยลุฟตันซ่านะครับโซนยุโรปเนี่ยน่าจะเป็นแบบ share flight กันนะที่ G636 นะครับกับ LH7 อ่ะ มีควบๆนะครับที่ gate S104 ฝั่งทิศตะวันออกด้านนู้นนะครับน่าจะมีแค่2 gate ในตอนนี้นะครับคือในภาพรวมตอนนี้นะครับช่วงบ่ายๆนะครับอาจจะไม่ค่อยมีเที่ยวบินที่เดินออกจาก Satellite One เยอะเท่ากับ Main Terminal นะครับแต่เดี๋ยวเราจะเลือกไปที่ไหนก่อนดี ฝั่งทิศตะวันตกก่อนดีกว่านะ S119 ครับไปฮะเรากำลังมุ่งตรงไปที่ gate ทางฝั่งทิศตะวันตกนะครับสังเกตป้ายนะ S116 ถึง gate S128 นะฮะคือตัวนี้ผมมา2จิต2ใจว่าจะไปแวะ gate S114 ก่อนหรือเปล่าไม่เอาดีกว่านะ ไป S119 ก่อนดีกว่าครับ Satellite One นะครับทุกคนเขาจะแยกฝั่งเป็นเลขคู่นะครับกับเลขคี่นะฮะนี่คือ gate S117 เราตัดเข้าไปได้ก็จะเจอ gate S119 119 นะครับฝั่งนี้จะเป็นพรมนะครับเดินแบบนุ่มๆสบายๆได้เดินอ้อมมาทางโซนด้านหลังนะครับไปที่ gate S119 นะครับของอาคาร Satellite One นะครับมีผู้โดยสารต่อคิวกันแล้วนะครับเพราะว่าตะกี้นะครับตารางเที่ยวบินขึ้น Final Call นะครับแต่ถือว่าเราก็ยังทันนะฮะไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ มาถึงแล้วทุกคน Spring Airlines ปลายทาง เซี่ยงไฮ้ที่ gate 119นะฮะ
S119登机口登机，谢谢。Attention Spring Airlines flight.
และแล้วตาม step เดิมของเราก็คือต้องมาดูเครื่องบินกันหน่อยตอนนี้น่าจะพร้อมรองรับผู้โดยสารเพื่อจะเดินทางไปเซี่ยงไฮ้นะฮะของ Spring Airlines นะครับไปดูกันฮะบรรยากาศนี้ที่เราคุ้นเคยแต่ห่างหายไปนานเพราะว่าหยุดสงกรานต์ไปนะครับเครื่องบิน Spring Airlines ที่ gate S119 นะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบและทำหน้าที่กันแล้วนะแต่ว่ายังมีสายข้างล่างอยู่นะนี่สายสีเหลืองท่อทำความเย็นนะครับก็กำลังเสียบอยู่นะยังไม่ได้เก็บนะแปลว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับส่วนซ้ายมือนะครับมีรถของเจ้าหน้าที่มาเตรียมการแล้วนะครับทุกคนอุ๊ยทำไปเล่นข้างหน้ามีเครื่องบินของกาตาร์นะทุกคน น่าจะออกจาก Satellite One หรือเปล่าไม่แน่ใจ gate ไหนนะกาตาร์ตรงกลางส่วนข้างหลังนะครับ airasia.com ผมไม่แน่ใจนี่จะออกหรือจะเข้าเอ่ยน่าจะออกนะเพราะว่ารันเวย์อยู่ซ้ายมือด้านนู้นนะครับก็น่าจะไปเดินทางออกก็ได้ครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับทุกคนครับเนื่องจากในช่วงเวลาที่ผมมานะครับเครื่องบินน่าจะกำลังมีน้อยนะครับที่ เรียกขึ้นเครื่องนะครับดังนั้นเนี่ยในฝั่งที่ตะวันตกจากที่เราเห็นในตารางเที่ยวบินขาออกที่ Satellite One จะเห็นว่ามีเพียง gate S119 นะครับและ Final Call ไปแล้วด้วยอีกฝั่งนึงก็คือ gate S103 เลยแต่เดี๋ยวเราเดินย้อนไปที่ gate S114 กันฮะจะเห็นบรรยากาศว่ามีผู้โดยสารเดินทางเยอะขนาดไหนฮะเอาดีๆนะเวิร์กตรงกลางมีผู้โดยสารรอแล้วซื้อของกันอยู่นะแต่ผมชอบเดินตัดเข้ามาโซนด้านหลังนะทุกคนที่ผ่านร้านค้าร้านอาหารนะครับกับเส้นทางที่เป็นพรมแบบเนี้ย <laughs> ซึ่ง main terminal จะเป็นพื้นแข็งๆนะเดินพรมก็ผมว่า safe ข้อนะครับ นี่ S118 แล้วนะครับ116 แล้วก็ 114 อีกนิดเดียวฮะเดินผ่านมาที่ gate S116 กลับเห็นจำนวนผู้โดยสารที่นั่งรออยู่ใน gate แล้วนะแต่ตอนนี้เครื่องบินยังไม่มานะผมจำไม่ได้ด้วยเที่ยวบินนี้เป็นสายการบินอะไรนะครับแต่ก็น่าจะเป็นโซนเอเชียนะฮะแต่จริง gate S14 ทุกคน เบาเลยว่าผมไม่แน่ใจน่าจะยังไม่ออกหรือเปล่านะผู้โดยสารมาประมาณหนึ่งฮะทุกคน ปะบรรยากาศในวันนี้ที่ Satellite One นะครับเที่ยวบินจะเดินทางออกในช่วง เย็นๆเลยอย่าเรียกบ่ายนะเรียกว่าเย็นๆดีกว่าครับแล้วก็ช่วงบ่ายๆน่าจะทยอยมากันแบบนี้ฮะ แต่จริงผู้โดยสารกำลังมากันนะทุกคนเนี่ยขึ้นมาจาก APM Station นะครับสาขา Satellite One นะครับขึ้นไปข้างบนสำหรับ International Departure ฮะ แต่จริงแล้วทำไปเล่นนะผมลงมาข้างล่างนะครับ International Arrival นะครับที่อาคาร Satellite One อยู่เลยนะฮะเป็นเที่ยวบินที่เดินทางมาจากคาดว่าต้นทางสนามบินโตเกียวนาริตะนะครับแล้วก็กำลังลงไปที่ APM นะครับ Shuttle Train นะครับจำนวนหนึ่งเลยฮะติดตามกันต่อครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้ไปเที่ยวนี้กับผู้โดยสารกลุ่มนี้หรือเปล่านะฮะเพราะค่อนข้างเยอะเหมือนกันโอ้ส่งญี่ปุ่นเยอะอยู่เด้อกับ APM นะครับซึ่งตอนนี้เปิดทั้งสองฝั่งนะครับแต่ก็สลับกันมานะครับผู้โดยสารกำลังลงก็ด้วยมาครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ประเทศไทยฮะไปแล้วทุกคนตอนนี้กำลังไหลเข้าไปแล้ว1แมตช์ทันหรือเปล่า ฝั่งนี้นะครับกำลังเข้านะทุกคนแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ดูเวลานะครับประมาณ1นาทีเท่านั้นก็จะเข้ามารองรับผู้โดยสารอีกรอบหนึ่งนะของ APM เอาไงดีรอคันใหม่ดีไหม มาแล้วครับทุกคนใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับตอนนี้ APM Shuttle Train เข้ามาทั้งสองฝั่งนะครับก็ ผู้โดยสารเวลาลงเครื่องประมาณสักบ่ายกว่าๆแบบนี้นะฮะที่มีเที่ยวบินเยอะๆนะครับก็จะสามารถเลือกลงได้อย่างอิสระฮะ ไปครับขึ้น APM กลับ Main Terminal กันนะครับทุกคน มาถึงกันแล้วทุกคน Main Terminal หลังจากที่ลง Satellite 1นะฮะตอนนี้ APM กำลังเปิดรอ International Departure ต่อครับ ผมถือว่าในช่วงบ่ายๆนะครับจะมีเที่ยวบินจากญี่ปุ่นมาครับตาม step นะครับเข้ามาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับบ่าย 3บ่าย 4ไปเรื่อยๆนะฮะจะเห็นบรรยากาศเที่ยวบินจากญี่ปุ่นเดินทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิกัน เยอะแน่นอนฮะ มาถึงแล้วครับชั้น 2 นะครับ International Arrival ที่ Main Terminal นะขึ้นมาแป๊บเดียวฮะกับผู้โดยสารกลุ่มใหญ่กลุ่มนี้และแล้วเราก็มาเจอกันที่สายพานรับกระเป๋านะครับเส้นทาง AirAsia XXJ 613 จากโอซาก้านะครับเพียบมากๆนะครับนี่แค่กำลังขึ้น First Bag นะครับทุกคนแต่ผู้โดยสารเยอะมากจริงๆวันนี้ถือว่าเซิร์ฟๆครับสำหรับการกลับมาที่สนามคลิปสนามบินสุวรรณภูมิ ครั้งหลังจากสงกรานต์นะครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานเลยบรรยากาศจะคงคึกคักต่อเนื่องนะครับตั้งแต่อาคาร Satellite 1 นะครับ International Departure นะครับแต่ตอนนี้เราอยู่ International Arrival ที่ Main Terminal นะครับพร้อมกับผู้โดยสารทรงญี่ปุ่นนะครับยินดีต้อนรับทุกคนมาที่ประเทศไทยแล้วก็ยินดีต้อนรับคนไทยกลับบ้านเลยครับแต่จริงไม่เล่นนะทุกคนสายพาน12 ข้างหน้านะ Asia X เหมือนกันครับ XJ 601 จากโตเกียวนะครับ ช่วงนี้อย่างที่บอกครับบ่ายๆนะครับเที่ยวบินโตเกียวจุกมากทุกสายการบินเลยนะมากันเยอะจริงๆฮะขอบคุณทุกท่านที่คอยกดติดตามคลิปกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็รับชมกันมาอย่างต่อเนื่องฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปแล้วก็ช่องผมด้วยนะครับท่านใดอยากให้พาไปชมที่ไหนฝากคอมเมนต์กันได้นะฮะกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ